พิซซ่ามาส่งครับสามร้อยบาท เฮ้ย เออคุณครับ คุณทำอะไรของคุณเนี่ย โอ๊ย
อืม ใส่เสื้อตัวนี้ซะ
ใส่ ใส่ทำไมอะครับ
ฉันจะจ่ายให้นายห้าหมื่นบาท ถ้านายไปทานข้าวเย็นกับฉันวันนี้ โอเคไหม
ได้ครับ
พ่อคะ ผู้ชายคนนี้แหละค่ะ ที่ทำหนูท้องอ่ะ
ฮะ คุณว่าอะไรนะ สวัสดีครับ
ยินดีที่ได้รู้จัก
เช่นกันครับ
งั้นเดี๋ยวหนูไปเอาอะไรมาให้ดื่มนะคะ
นี่มันยาอะไรกันครับ
ยาขับเลือด แก้วไว้ใส่ในแก้วของน้ำว้าซะ
ไม่ครับ ผมทำไม่ได้หรอกนะครับ
แก้วอย่างนี้ใช่ไหม ได้
โอ๊ย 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 นี่คุณทำอะไรของคุณเนี่ย
พ่อคะ นี่พ่อทำอะไรอ่ะ
ขอเธอแต่งงานซะ
ผมทำแบบนั้นไม่ได้หรอกนะครับ
แกคิดว่าแกทำลูกสาวฉันท้อง แล้วทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอย่างนั้นเลยฮะ
พ่อ ปล่อยเขาเถอะค่ะ
หยุด ลูกไม่ต้องยุ่ง แกต้องขอลูกสาวฉันแต่งงานซะ ไม่อย่างนั้นก็ใช้ยานั้นซะ แต่อย่านึกว่าจะออกไปจากที่นี่ได้ ถ้าแกยังไม่เลือก
ฟุกออกไปก่อน ฉันขออยู่ด้วยกันตามลำพังแป๊บหนึ่ง
นี่คุณ คุณกำลังทำอะไรของคุณเนี่ย คุณกำลังพาผมซวยไปด้วยนะ
ฉันขอโทษ
ขอโทษแล้วมันได้อะไรอ่ะ คุณไปบอกพ่อคุณเดี๋ยวนี้นะว่าพ่อของเด็กเป็นใครอ่ะ
เบาๆสิคุณ ฉันบอกไม่ได้
ทำไม หรือว่าลูกไม่มีพ่อ
เอางี้ เดี๋ยวฉันจ่ายเงินให้คุณเพิ่ม
เพิ่มเงินงั้นเหรอ คุณคิดว่าคุณจะเอาเงินไม่กี่หมื่นของคุณมาทำลายชีวิตผมงั้นเหรอ
ฉันแค่คิดว่ามันจะช่วยฉันได้อะ
ช่วยคุณ ช่วยคุณจากอะไรอ่ะ คุณไปมั่วที่ไหนมาถึงไม่รู้ว่าพ่อของเด็กเป็นใครอ่ะ
ฉันรู้ว่าเขาคือใคร แต่ฉันแค่บอกไม่ได้จริงๆ
คุณ ผมว่า นั่งลงก่อนดีกว่าครับ คุณไม่ต้องกลัวนะครับ เออแล้วผมก็ต้องขอโทษด้วย ถ้าพูดจาแรงไปอ่ะ
คุณรู้ไหมคะ ว่าฉันไม่เคยไปงานปาร์ตี้เลย
ไม่เคยอะไรนะ
ผับฉันก็ไม่เคยไปอ่ะ ขนาดงานเลี้ยงที่งานโรงเรียนอ่ะ ฉันก็ยังไม่เคยได้ไปเลย จนกระทั่งได้มาเจอเขา
พ่อของเด็กอะเหรอ
ฉันคิดว่าเขาจะช่วยให้ฉันเป็นอิสระได้ แต่กลับกลายเป็นว่าเขาเอากุญแจมาคล้องฉันเอาไว้
เดี๋ยวนะ นี่คุณกำลังพูดถึงเรื่องอะไรอยู่เนี่ย
ส่วนเขาอ่ะก็สวมกุญแจไว้ เขาบอกว่าถ้ากุญแจเข้าสู่ร่างกายฉัน ฉันก็จะเป็นของเขาตลอดไป
ตอนแรกเนี่ย ผมคิดว่าคุณ
มีทุกอย่างนั้นสินะ ใช่ ฉันมีทุกอย่าง ยกเว้นอิสระ
ผมคิดว่า ผมคิดว่าผมน่าจะช่วยคุณได้ เราไปกันเถอะ พี่ครับ พอดีว่าเราสั่งพิซซ่าไว้นะครับ ขอเดินไปเอาหน่อยได้ไหมครับ
ไม่ได้
โอ้พี่ กว่างานเลี้ยงจะเริ่มเนี่ย ก็อีกตั้งหลายชั่วโมงอ่ะ ตอนนี้พวกเราก็เริ่มรู้สึกหิวแล้วด้วย
ไม่ได้ บอกว่าไม่ได้ก็ไม่ได้สิวะ
อ่าโอเคก็ได้ งั้นพี่ก็ช่วยไปรับให้หน่อยก็แล้วกันนะ
เอ้ยเดี๋ยวสิคุณ นี่จะให้ผมยกคนเดียวหมดนี่เลยเหรอ เงินพิเศษผมก็ไม่ได้เนี่ย เออ ถือดีๆนะคุณ เดี๋ยวหล่นหมด ยืนจ้องอยู่ได้ เข้าไปได้แล้ว
ขอบใจมากนะเว้ย ถึงแล้วครับ
คุณพาฉันมาที่นี่ทำไมอ่ะ
วันนี้ที่ร้านน่าจะมีปาร์ตี้ครับ ผมก็เลยอยากจะชวนคุณมาร่วมงาน
งั้นก็จัดไปเลยค่ะ
เชิญครับ
ขอบคุณนะคะ ที่พาฉันออกมาข้างนอกอ่ะ ฉันรู้สึกสนุกมากเลย
ยินดีครับ
คุณชื่ออะไรอะคะ
อ๋อ ผมเชื่อครับ
อ๋อ
เอ่อ ผมว่า คุณควรจะบอกความจริงกับพ่อนะครับ
ฉันบอกไม่ได้หรอกค่ะ ถ้าฉันบอกเนี่ย ฉันคงไม่ได้หนีออกมาจากกรงทองเขาหรอก
นี่คุณครับ ถึงคุณจะอยู่ในกรงทองอ่ะ ต่อไปนี้คุณไม่ต้องอยู่คนเดียวแล้วนะครับ
เพราะอะไรอะคะ
เพราะว่าผมจะอยู่กับคุณไงครับ ผมว่าคุณเล่าความจริงทุกอย่างให้พ่อฟังเถอะนะ ไปเถอะ
คุณทำแบบนี้ทำไมอะคะ
นี่คุณครับ ผมเป็นแค่เด็กส่งพิซซ่านะครับ ผมมีอะไรที่ต้องเสียอีกอะ
งานเลี้ยงก็เริ่มแล้ว ถ้าสองคนนั้นไม่กลับมา แกรู้ใช่ไหมว่า จะต้องทำยังไงกับไอเด็กส่งพิซซ่านั่น
ครับเสี่ย
พวกเรามาแล้วค่ะ
น้ำว้า นี่ลูกไปไหนมาเนี่ย
เออ
เออช่างมันเถอะมาก็ดีละ เดี๋ยวพ่อจะแนะนำใครรู้จักมามามา ไป น้ำว้า เนี่ยคุณเปอร์ เป็นภรรยาผู้ช่วยของพ่อนะ อันนี้ก็คุณเบ แล้วนี่ก็แขกของเรา กำลังจะกลับพอดีมา ทำไมแกยังไม่กลับอีก
คือว่า
กลับไปซะในเมื่อแกตัดสินใจแล้ว
ตัดสินใจเรื่องอะไรครับ
ก็เรื่องยังไง
เดี๋ยวนะครับอย่ากินครับ
เฮ้ย อะไรของแกวะ
คุณเป็นคนใส่ยาลงไปในแก้วนี้ให้ลูกคุณเองใช่ไหมครับคุณทำไปได้ยังไงอ่ะ
อะไรของแกก็แกนั่นแหละที่เป็นคนใส่ยาไป
ผมไม่ได้ทำนะครับ แล้วใครทำเหรอครับ คุณเป็นคนใส่ยาลงไปในแก้วใช่ไหมครับ
เอ้ย เออหัวหน้าครับ คือผมมีเรื่องอยากจะคุยกับคุณน้ำว้าครับ เอ้ย ลากตัวมันไปดิ คุณน้ำว้าครับ คือผมมีเรื่องจะคุยกับคุณนะครับ
อ๋อ แกนี่เองอ่ะ
คุณน้ำว้าครับ คือผมแค่
รอเดี๋ยวนะครับ
เฮ้ย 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 นี่อะไรของแกวะ อยากเจอดีเหรอ ฮะ
แกนั่นแหละ เดี๋ยวแกจะได้รู้ แกเป็นคนข่มขืนคุณน้ำว้า แกขู่เธอไม่ให้เธอบอกใครว่าเธอท้อง
เงียบปากไปเดี๋ยวนี้นะ
เพราะแกคือพ่อที่แท้จริงของลูกในท้องน้ำว้าไงล่ะ
เออเออที่รัก ที่รักฟังผมอธิบายก่อน ที่รัก
ยังมีอีกนะ เสียตีมีเรื่องจะบอกแกด้วย
เออ มีอะไรหรือเปล่าครับคุณตี
เฮ้ย
เอ้ย คุณตีครับ
เร็ว
ไอ้อย่ามาแตะตัวฉัน ไป เฮ้ย ไอ้
แล้วแบบเนี้ยผู้ชายที่ไหนเขาจะยอมรับตัวลูกได้อีกล่ะ
ผมไงครับ อีกแปดเดือนน่ะ น้ำว้าจะคลอดลูก แต่ผมคิดว่า ผมจะไม่รอหรอกนะครับ เราจะไปอยู่ด้วยกัน
เดี๋ยวก่อนน้ำว้า พ่อก็แค่อยากจะให้ลูก ได้รับสิ่งที่ดีที่สุดนะ
พ่อคะ พ่อแค่มอบอิสระให้กับหนู เหมือนที่อาร์ตให้ แค่นี้หนูก็ดีใจแล้วค่ะ ความรัก ไม่ใช่สิ่งที่เรารู้ล่วงหน้าได้ และมันก็สามารถเปลี่ยนชีวิตของเราไปได้โดยที่เราไม่รู้ตัวเลย ฉันชื่อน้ำว้า และนี่คือเรื่องราวความรักของฉัน
เล็บพังหมดเลยเนี่ย นางแก่นะนางแก่ เฮ้ย ใครมาเนี่ย เฮ้ย ตั้มมา ไหนบอกว่าจะกลับมาเย็นๆไงวะ เฮ้ย ตายแล้วหัวนางแก่งแช่น้ำอยู่เลยอะ
บิวจ๋า พี่กลับมาแล้วจ้า
กลับมาแล้วเหรอคะที่รัก คิดถึงจังเลยอะเออคุณหิวหรือเปล่าคะ แต่ว่าบิวยังไม่ได้ทำข้าวกลางวันเลยอะค่ะ งั้นวันนี้เนี่ยเราออกไปกินข้าวข้างนอกกันนะคะ
คุณยังไม่ได้ทำเหรอ แล้วคุณทำอะไรอยู่
แหม ก็บิวเนี่ยเพิ่งอาบน้ำสระผมให้คุณแม่เสร็จอะค่ะ นะคะ วันนี้เราออกไปกินข้าวข้างนอกกันนะ
ไว้วันหลังแล้วกันนะบิว วันนี้พี่เหนื่อยๆอ่ะ อีกอย่างพี่อยากอยู่กับแม่ด้วย แม่ครับ ตามกลับมาแล้วนะครับแม่ คิดถึงจังเลยครับ เอางี้ไหมบิว ถ้าบิวอยากไปอ่ะ บิวไปคนเดียวก็ได้ เดี๋ยวพี่จะอยู่ดูแม่น่ะ
จะทำแบบนั้นได้ยังไงล่ะคะ บิวไม่ไปก็ได้ค่ะ งั้นพี่ตั้มขึ้นไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าค่ะ เดี๋ยวบิวสั่งอาหารให้
แต่พี่อยากกินฝีมือบิวมากกว่า อีกอย่างนะ บิวจะได้ทำกับข้าวให้แม่กินด้วย
ก็ได้ค่ะ
งั้นเดี๋ยวพี่ไปอาบน้ำก่อนนะ ตั้มไปอาบน้ำก่อนนะครับแม่
เพราะแกคนเดียวเลย ฉันจะทำให้แกเนี่ยติดแงกอยู่แต่บ้าน ถ้าไม่มีแกสักคนนะ ป่านเนี้ยฉันคงได้ออกไปเที่ยว ใช้เงินที่ตั้มหามาได้อย่างสบายใจ แกอยู่ตรงนี้แหละ
ว้าวข้าวมาแล้วแม่ กินข้าวกันนะครับ นี่ตั้มอาบน้ำมาแล้วด้วยหอมไหมแม่ ทีนี้ก็กอดแม่ได้แล้วเนี่ย
อาหารเสร็จแล้วค่ะ ดูสิคะ หอมเชียว
เอาบิว แล้วจานข้าวแม่
อ๋อ พอดีว่ามันยังร้อนอยู่อะค่ะ เดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จเนี่ย ค่อยป้อนคุณแม่ก็ได้นะคะ กินข้าวนะคะ ขอโทษค่ะ พอดีว่าบิวตกใจค่ะ เออพี่ตั้มคะ เดี๋ยวบิวเก็บจานให้นะคะ
แม่หิวแล้วใช่ไหมครับ งั้นเดี๋ยวตั้มป้อนนะครับแม่ กินจานนี้ก็ได้ครับ
ได้กินสักที
ผมอิ่มแล้วนะคุณ แม่ก็ด้วย ใช่ไหมครับแม่
แต่ว่า บิวยังไม่ได้กินเลยนะคะตั้มทำไมคุณไม่รอบิวเลยอะคะ
แหมบิว คุณอย่าน้อยใจสิ ก็แม่ผมเขาหิวอ่ะ ผมก็เลยกินพร้อมแม่ซะเลย แม่กินน้ำก่อนนะครับ บิว คุณได้กินอะไรไหม <laughs> รู้แล้วครับ แม่อึนี่เอง
หีนางแก่ โอ๊ย เอ่อ คุณแม่คะ ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวบิวเนี่ย พาคุณแม่ไปเปลี่ยนแพมเพิร์ส ตามขึ้นไปพักผ่อนเถอะค่ะ เดี๋ยวบิวทำความสะอาดให้คุณแม่เอง ไปค่ะคุณแม่ นางแก่ ทำไมแกต้องเป็นมารความสุขของฉันด้วย ฉันจะบอกอะไรให้นะ ถ้าลูกแกไม่รวยเนี่ย ฉันไม่ทนแบบนี้หรอก แกคิดดูส ว่าฉันนี่ลำบากแค่ไหนที่ต้องปั้นหน้าดูแลคนอย่างแก ทั้งหมดเนี่ยก็ทำให้ลูกแกตายใจ เมื่อไหร่ที่เขายอมจดทะเบียนกับฉันฉันเนี่ยจะทำให้แกหายไปจากโลกนี้เลย เอ๊ะ หรือว่า ฉันจะฆ่าแกให้ตายตอนนี้เลยดิ อย่าอยู่เลยนางแก ตายไปเถอะ อย่าดิ้น
บิว คุณทำอะไรอ่ะ
มันจะฆ่าแม่
นี่แม่พูดได้เหรอครับ เฮ้ย เฮ้ย นี่แม่ยืนได้พูดได้แล้วเหรอครับแม่ไม่เป็นไรแล้วเหรอครับ
เป็นไปไม่ได้อะ แกกิ้งลงมาหัวกระแทกพื้นแล้วหมอก็บอกว่าแกพิการพูดไม่ได้ เดินไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
ฉันยอมพิการป่วยนอนติดเตียงก็เพื่อวันนี้ เพื่อให้ลูกฉันได้เห็นความชั่วของแกไง ตั้ม ฟังแม่ให้ดีนะ วันนั้นน่ะแม่ไม่ได้ตกบันไดลงมาเองผู้หญิงคนนี้ผลักแม่ตกลงมา
ในที่สุดเนี่ยมันก็เป็นของฉัน
นั่นแกทำอะไรน่ะ แกขโมยของลูกฉันเหรอฉันจะไปบอกแต่ตั้ม
เฮ้ยไม่ได้นะฉันจะให้แกไปบอกไอ้ตั้มไม่ได้ แกต้องตาย แกจะไปไหนอะหยุดอยู่นี่นะ
ปล่อยฉัน
ฉันไม่ปล่อย
ปล่อย
ฉันไม่ปล่อยแกจะไปไหนฮะ
ปล่อยฉัน
ฉันไม่ให้แกไปหรอกนะ เฮ้ย แกลนหาที่ตายนั้นนางแก แกก็นอนอยู่ตรงนั้นแหละกว่าตั้มเขาจะกลับมาแกก็คงตายไปแล้ว ใครมา
บิวจ๋า พี่ลืมมือถือจ้ะ
พี่ตั้มคะพี่ตั้มมาพอดีเลยค่ะคือแม่พี่ตกบันไดอะค่ะ
อะไรนะ แม่ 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 แม่นี่ตั้มเองนะแม่ บิวทำไมแม่เป็นแบบนี้เนี่ย
ไม่รู้อะค่ะพอดีว่าบิวกำลังทำอาหารในครัวค่ะได้ยินเสียงดังพอวิ่งออกมาดูอะค่ะแม่คุณก็นอนอยู่แบบนี้แล้วอะ ตั้มคะบิวว่าเรารีบพาแม่ไปโรงพยาบาลดีกว่านะคะ
คุณหมอคะ ฉันมีเรื่องจะขอร้องนะคะ คุณหมอช่วยบอกลูกชายฉัน ว่าฉันเดินไม่ได้ได้ไหมคะ
เอ่อ ถ้าทำแบบนั้นหมอลำบากใจนะคะคุณป้า
ไม่นานหรอกค่ะ แค่เวลาสั้นๆ ฉันอยากให้ลูกชายฉัน เห็นธาตุแท้ของเมียเขานะคะ ฉันรับรอง ฉันจะไม่ทำให้คุณหมอเดือดร้อนหรอกนะคะ
คุณหมอครับ แม่ผมเป็นไงบ้างครับ
หมอขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ คือคุณแม่ของคุณได้รับการกระทบกระเทือนทางสมองเลยทำให้
แม่ผมจะเป็นอะไรมากไหมครับ
คุณแม่ของคุณจะพูดไม่ได้ เดินไม่ได้ค่ะ หมอเสียใจด้วยนะคะ
แม่ครับ แม่ไม่น่าต้องมาเป็นแบบนี้เลยอะ
เพราะฉันดูแลแม่ไม่ดี แม่ก็เลยต้องเป็นแบบนี้ ฉันขอโทษนะคะตั้ม ตั้มคะ คุณไม่ต้องกังวลนะคะ ต่อไปนี้ ฉันจะเป็นคนดูแลแม่เองค่ะ
ขอบคุณมากนะครับบิว นี่ แม่ก็เลยต้องมาลำบากพวกผมเหรอครับ
ลำบากกว่านี้แม่ก็ยอมเพื่อให้ลูกของแม่ตาสว่าง
นางแก่นางบ้า
ถึงฉันจะแก่แต่ฉันก็ไม่ได้โง่ เสียใจด้วยนะที่แผนของแกไม่สำเร็จ
บิว คุณออกมาจากบ้านผมได้แล้วอ๋อก่อนจะออกไปนะครับ
เฮ้ย ไม่นะอย่าเอาของของฉันไป ตั้ม โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยตั้มฉันเจ็บโอ๊ย
มันไม่ใช่ของคุณบิว
อย่าลืมหาของที่มันขโมยไปคืนกลับมาให้หมดนะลูก
ครับแม่ บิว คุณออกไปจากบ้านผมซะแล้วเสื้อผ้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะเก็บให้เองผมจะได้รู้ว่าคุณไม่ได้ยักยอกอะไรผมอีก ไป
พี่ตั้มแต่ว่าฉันเป็นเมียคุณนะ
ไม่ใช่บิว คุณเป็นปีศาจร้ายต่างหาก มานี่
โอ๊ยไป ฉันเจ็บโอ๊ย โอ๊ย เฮ้ย ตั้ม คุณอย่าทำแบบนี้สิคะ
แม่ครับ เข้าบ้านกันเถอะครับ
ตั้มคุณอย่าทิ้งฉันแบบนี้ยกโทษให้ฉันเถอะนะคะโถ่ ตั้ม ตั้ม ตั้ม